สวัสดีครับ วันนี้ พิธีกรรม ในการสร้าง เทพจำแลงดินเผาทุกขั้นตอน ได้แล้วเสร็จไปตั้งแต่ เมื่อวานนี้ ช่วงบ่าย เอาเวลาที่เป็นมงคลก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พิธีกรรม ทุกขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยความ ราบรื่นเรียบร้อย อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในเห็นเป็นบาง บางสิ่งบางอย่าง ก็ คงไม่เอามาเล่าสู่ฟัง ได้แต่บอกกับ ลูกน้องที่ทำงานว่า ถ้าเห็นอะไรปรากฏอะไรที่ ปรากฏให้เห็นในวันนี้เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าจะพูดต่อถ้าจะเล่าต่อก็ให้พูด ให้เล่าแค่สภาพที่เห็นที่เป็น ที่เกิดขึ้นไม่ต้องเติมสีไม่ต้องแต่งเรื่อง เกิดเหตุการณ์ ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ช่วงนี้เป็นช่วง ของการรอคอย คอยที่จะ รอวันเปิด เพื่อนำ วัตถุมงคล สุดยอดวัตถุมงคลของท่านครูบากฤษณะคือเทพจำแลงพิมพ์บี ที่นำมา สู่กระบวนการ สุดยอดภูมิปัญญาการทำถ่าน ซึ่ง คาดและหวังว่าจะได้นวัตกรรมใหม่ ที่เป็น รูปลักษณ์ วัตถุมงคลแบบใหม่ของท่านครูบากฤษณะ คือเทพจำแลงดินเผา ผลจะเป็นเช่นไร กำหนดเวลาได้กำหนดไว้แล้ว คือ เช้าวันที่เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที อิฐที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเตาจะถูกเปิด เมื่อหน้าเตาที่ท่านเห็นมีอิฐปิดอยู่ เปิดออกหมดทุกก้อน การเคลื่อนย้ายนำ เทพจำแลงดินเผา ที่เราได้แต่หวังว่า น่าจะประสบผลสำเร็จตามที่เรา คาดหวังตามที่เรา เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างในการทำในครั้งนี้ ทั้งนี้ ก็คาด และหวังไว้ว่า เราต้องการจะสร้าง นวัตกรรมใหม่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อฝากไว้ในแผ่นดิน เป็นอนุสรณ์ให้คนในรุ่นต่อๆไป ได้นำมา เรียนนำมาศึกษานำมาเก็บนำมาบูชา เหมือนอย่าง บรรพบุรุษหรือคนโบราณ สมัย ดึกดำบรรพ์ ได้สร้างนวัตกรรม เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา เอาไว้ให้เราได้ศึกษา ได้เรียนรู้ไว้มากมาย เช่นเครื่องปั้นดินเผาถวายสมัยทวารวดี เครื่องปั้นดินเผา บ้านเชียง วัตถุมงคล สมัยอยุธยาสมัยสุโขทัย ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จนางพญาก็ดี เป็น พิมพ์กำแพงก็ดี หรือ เป็น ผงสุพรรณก็ดี ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจาก การคิดค้น ที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้นๆ มาถึงปีนี้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผมเท่าเผาถ่านพิทักษ์โลก ได้นำเอาสุดยอดวัตถุมงคลของท่านครูบากฤษณะ นำมาต่อยอด ใช้ภูมิปัญญาอันสุดยอด ของผมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากเพื่อนชาวญี่ปุ่น นำมาสร้าง นวัตกรรมใหม่ คือเทพจำแลงดินเผา ก็ยังเชื่อตามที่เพื่อนชาวญี่ปุ่น เคยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อเริ่ม ศึกษาเรียนรู้การเผาถ่านว่า เราแค่ทำหน้าที่เป็นผู้ ลำเลียง วัสดุที่ต้องการจะเผา ควบคุมดูแล ในช่วงขณะที่เวลาเผา และ นำออกหลังจากที่เผาเสร็จ ขั้นตอนต่างๆที่เราปฏิบัติที่เราทำ เทพเจ้าจะเป็นผู้ดลบันดาลให้เราทำให้เราปฏิบัติ สิ่งนั้นๆผลที่ได้จะเป็นเช่นไรเทพเจ้าจะเป็นผู้มอบให้นี่คือความเชื่อของชาวญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น ก็ได้แต่หวังว่าวันที่เก้ากันยายน เก้าโมงเช้าเก้านาที เทพเจ้า จะประทานสิ่ง อันเป็นมงคล สิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ สิ่งที่เป็น สุดยอดวัตถุมงคลสุดยอดภูมิปัญญาสุดยอดนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับ วัตถุมงคลเครื่องปั้นดินเผา ก็ ถ่ายทอดบรรยากาศ ช่วงเวลาที่รอคอยให้ เพื่อนสมาชิก ได้รับชมกัน ในวันนี้ และถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายทอดบรรยากาศ อัน สงบนิ่งอย่างที่ท่านได้เห็นตามภาพ ในขณะที่ภายนอกเราดูเหมือนสงบ แต่ภายในนั้น เก็บปิดความร้อนเอาไว้ ที่อุณหภูมิที่สูงมากสูงยังไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้ในตอนนี้ เพราะช่วงสุดท้ายที่เราปิดเตาไปเมื่อวานนี้ อุณหภูมิ ขึ้นสูง มากกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียส บรรยากาศภายในเตาเมื่อวานนี้ช่วงสุดท้ายของการเสร็จสิ้น พิธีกรรม ไม่แตกต่างอะไรกับปล่องภูเขาไฟอย่างที่ผม บอกในวันก่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอสวัสดี ท่าน ไว้เพียงแค่นี้ วันต่อๆไป ถ้ามีโอกาสก็จะมารายงานผลให้ทราบเป็นระยะระยะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ